สวัสดีค่ะ อยู่ Creamzaza underscore iou เป็นคิมมันเอง วันนี้เราก็จะมาเล่นมินิเกม กันนะคะ แล้วก็จะไปแย่งกดกัน นะคะ เย่เราอยู่สีชมพู อาเชีย โอ๊ยโอ๊ยเราจะกระโดดไปฝั่งนู้นนะคะ แวบอ้าวไม่ได้ ปกติเขายังทำได้เลย เข้ามาถึงก็ไอ้นี่ได้เลยนะคะ มาถึงแล้วก็ได้เล่นเลย เร็วสิ เพื่อนมันบังอะ จะกระโดดได้ไหมเนี่ยวันนี้ เย่ โอ้ย สี่ สามสองหนึ่งโอเคต้องยอมไปเล่นแล้วค่ะเลย เอิมแบบนี้ เราจะมาเป็นราชาเบสบอลนะคะ อันนี้ ทำไมเพื่อนมันแย่จัง ทำไมทีมเรามีแค่สองคนเองอะเพื่อน ทำไมทีมเรามีแค่สองคนเองอะเพื่อน ต้องถามเพื่อน นะคะเพื่อ อะไรก็ไม่รู้ ทำไมคนอื่นไม่ชอบทีมเราหรือว่าอะไร ทำไมทีมอื่นไม่เต็มทำไมทีมเราไม่เต็มอะ โอเคอ่านไม่ค่อยได้พูดอะไรนะคะคือไม่มีอะไรจะพูดค่ะ แล้วก็ขอบคุณสิบห้า subscribe นะคะ เปลี่ยนกิจกรรมแล้วนะคะก็เป็นว่า ถ้ายี่สิบซับแล้ว ก็คิดว่าจะจัดกิจกรรม แต่ก็เดี๋ยวคิดต้องคิดไปลำพังนะคะว่าจะจัดกิจกรรมอะไรดี ว่าคิดว่านึกไม่ออกอยู่ดีนะคะ ก็โรงเรียนใครเปิดเทอมแล้วบ้างเอ่ย คิมก็จะเปิดแล้วนะคะ ตอนนี้ ก็เดี๋ยววันจันทร์นี้คิมก็ต้องไปแล้วนะคะ ไปโรงเรียนค่ะ ไม่ได้ไปไหน คือว่านี้เป็นคลิป ที่เราจะจากลากัน ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ โอเค แล้วก็ให้ติดตามคิมไปเรื่อยๆนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้คิมทำคลิปทุกๆวัน นะคะ ถ้าวันไหนไม่มีการบ้านก็อาจจะลงคลิปนะคะ เพราะว่า เพราะว่าคิมต้อง ก็บางทีก็ติดสอบหรือว่าอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะคิมก็ขึ้นป .หก แล้ว ก็ ถือว่า เป็นเรื่องที่ แย่ ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าแย่หรือดี แล้วก็คิมก็จะมีก็ถ้ามีการบ้านก็ไม่ได้ลงคลิปนะคะ ถ้าไม่มีก็ได้ลงคลิปนะคะ ทำนี้ให้เพื่อนดีกว่า เพื่อนจะได้ไม่ต้องไอ้นี่ ยังไงแล้วก็ เล่นกันอยู่สองคน ต่อไปเลยเพื่อนนั่นแหละนั่นแหละเดี๋ยวเฝ้าฐานให้ เราเป็นคนไม่อยากจะบู๊นะคะ ไม่ใช่พ้อง เราจะให้เพื่อนบู๊คนเดียวนะคะ อ่าเพื่อนก็ เอาจากเกมไปคนนึง เฮ้ทำไมต้องออกจากเกมด้วยดราม่าไปนะคะ โอเคเราไปครับที่ขุดกันดีกว่า เพราะว่าคิมเป็นคนเล่นเบสบอลกากมากนะคะ กากกันเลยทีเดียว คิมเล่นไม่เก่งค่ะ ก็เลยต้องใช้คำว่ากากค่ะ เหตุผลที่ว่า หัวร้อนก็เพราะอย่างนี้แหละค่ะ หัวร้อนสุดๆ เดี๋ยวไปตัดทางสีอื่นบ้างนะคะ เดี๋ยวขอเฮ้ยเฮ้ยแกสวัสดีเจ้าเหมียว โอเคอาจก็ไม่รู้นะคะว่าจะทำกิจกรรมอะไร ก็งาน Cater Day คิมไม่ได้ไปนะคะ ก็ถือว่าคิมอยู่อยู่เมืองกาญไม่ได้ไปอยู่กรุงเทพนะคะ ก็ไม่มีโอกาสได้ไปค่ะ แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะไม่ได้เจอคิมที่งาน Cater Day แต่อาจจะเจอเพื่อนคิมก็ได้นะคะ คิมไม่ได้เป็นยูทูบเบอร์อะไรนะคะ เพราะว่า Subscribe น้อยมากค่ะ ก็ใครที่ดูคลิปนะคะ ก็ช่วยกดไลค์ให้คิมเพื่อเป็นกำลังใจให้คิมด้วยนะคะ คือว่าช่วยคิมนะคะ แล้วก็ใครที่กด Subscribe ให้คิมด้วย เพื่อไม่แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปของคิมนะคะ เราไปฟาร์มก่อนดีกว่า เอ้ยเอ้ย สีเขียวมันเอาอ่ะ เขียวมันเอา เพื่อนเราต้องระวังสีเขียวไว้นะ สีเขียวมันเอา ขุดนี่ด้วย ไปเพื่อน เดี๋ยวตัดทางไว้ ไม่ให้สีอื่นมา คืออาณาเขตเรา เพื่อนตายคนหนึ่งแล้วค่ะ ตอนนี้ สีเขียวเดินบึ้มแล้ว สุดยอด เพิ่งเห็นนะคะ กลับไปนะคะ ไป เราไปคาบธนู ไป ไปไป อย่าวิ่งตกแล้วกัน ทองฉันอย่าวิ่งตกฉัน ฉันกลัวทองหาย ใครจะเอา ส้มเอาเหรอ เพื่อนไปเลยไปบู๊กับมัน ทำไมลูกธนูไม่ไป โอเค แพ้ไม่แพ้ก็ต้องลุย แต่ก็จะลุยเราไป เตียงสีส้มดีไหมเนี่ย มันมาแล้วมันมาแล้ว มาแล้ว ไปแดง เดี๋ยวเราตัดทางของมันนะคะ ตัดทางใช่ไหม <laughs> ไปตัดทางมันเลยเพื่อน ไปตัดทางว่า ไป โอเคครับดาบเลยเพื่อน อ้า ของฉัน โอเค เก็บเอง อ้าว ดาบหาย ซานักซานัก ฮีโร่บายเหรอฮีโร่บายเหรอ เอามาสิ อี วันเหรอวันเหรอ กิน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 โอเค หืม